สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports สี่สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกกัลโช่เซเรียอานะครับ ต้องการอยากจะได้ตัวอองโทนี่ มาร์กซิยาลศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนยูต้องการอยากจะปล่อยอองโทนี่ มาร์กซิยาลออกจากทีมนะครับ ตั้งแต่ในตลาดหน้าหนาวรอบนี้เลย สัญญาของเขานี่กำลังจะหมดลงครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดทั้งสิ้น เอเจนต์ของทางด้านอองโทนี่ มาร์กซิยาลครับออกมา confirm ครับว่าอองโทนี่ มาร์กซิยาลจะย้ายออกจากแมนยูครับในเดือนมิถุนายน เดือนนี้ไม่ย้ายนะครับแมนยูหมดหวังครับกะว่าถ้าปล่อยไปนี่ก็คงพอจะได้ค่าตัวบ้าง แต่ว่าอองโทนี่ มาร์กซิยาลนี่เล่นใช้วิธีว่าเดี๋ยวขอย้ายฟรีๆดีกว่าครับเป็น free agent แล้วก็ค่อยไปเรียกเรื่องค่าเหนื่อยต่างๆอองโทนี่ มาร์กซิยาลนี่ตอนนี้ก็แยกไปฝึกซ้อมเดี่ยวนะครับเพื่อที่จะเรียกสภาพความฟิตกลับมาหลังจากที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลย ตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บ อองโทนี่ มาร์กซิยาลนี่มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายต่อหลายสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟเนบาเช่ กาลาตาซาราย เวสต์แฮมรวมถึงทางด้านวูฟแฮมตันด้วย แต่ว่ากัลโช่โมคาโต้ครับออกก็บอกว่ายูเวนตุส อินเตอร์มิลาน โรม่ารวมถึงเอซีมิลานด้วย ต้องการจะได้นักเตะวัย 28 ปีคนนี้ สไตล์การเล่นของเขานี่ สี่ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกกัลโช่เซเรียอามองเขาว่าน่าจะเหมาะสมครับ เพราะว่าเล่นในศึกกัลโช่เซเรียอานี่เกมไม่เร็วนะครับ ไม่ต้องไป press อะไรรุนแรง เหมือนกับเล่นในพรีเมียร์ลีกแอบจะจริงหรือเปล่าครับ อย่าลืมนะว่าอองโทนี่ มาร์กซิยาลนี่ไม่ใช่นักเตะขยันนะครับ อยู่ในอิตาลีเนี่ยเกมไม่เร็วก็จริงนะครับ แต่ว่าเกมแรงครับ แล้วอองโทนี่ มาร์กซิยาลนี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นกระดูกยุงอยู่แล้วด้วย โดนนิดโดนหน่อยนี่แหมเรียกว่าเจ็บยาวทีเดียวนะครับ แต่ว่าสี่ทีมยักษ์ใหญ่พร้อมจะเสี่ยงครับ พวกเขารอนะครับ รอที่จะมีการเซ็นฟรีครับ ไม่มีการซื้ออองโทนี่ มาร์กซิยาลในเดือนมกราครับ รอเซ็นฟรีอย่างเดียวเท่านั้นเอง ฤดูกาลนี้นี่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วทั้งหมด 19 เกมนะครับทำได้ 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ครับ ทางด้านโกเอนเด้นะครับนักเตะกองหลังของสโมสร barcelona นี่ได้ออกมาบอกนะครับว่านักเตะทุกคนครับต้องมีส่วนรับผิดชอบกับฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของสโมสรในเวลานี้ แชมป์ลาลีกาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับฟอร์มการเล่นไม่คงเส้นคงวาครับในฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้นี่ก็เพิ่งจะแพ้ทางด้านเรอัลมาดริดไป 4-1 นะครับในศึก football ซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญารอบชิงชนะเลิศแต่ว่าพวกเขาก็กลับมาได้นะครับเกมในศึกโคปาเดเลครับเอาชนะทางด้านอูนิออนนิสตัสไปได้ครับแต่อย่างไรก็ตามกระแสกดดันก็ยังคงมีอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้จัดการทีมครับชาบี้ เกวนเด้นี่ได้ออกมาบอกนะครับว่านักเตะนี่ต้องส่องกระจกดูตัวเองนะครับกับผลการแข่งขันกับฟอร์มการเล่นที่มันแย่ครับในปีนี้ พวกเราจะต้องมองไปข้างหน้าสิ่งที่สำคัญที่สุดพวกเราจะต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาดทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นพวกเราต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังแต่ว่าพวกเราต้องมีการพูดคุยกันนะครับพวกเราต้องมองไปข้างหน้า ทีมจำเป็นจะต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้นั่นคือสิ่งที่ประธานสโมสรนี้ได้ออกมากระตุ้นพวกเราแน่นอนแล้วว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะพูดถึงเกี่ยวกับโค้ชแต่ว่าพวกเราต่างหากนะครับนักเตะที่ลงเล่นก็จะต้องเป็นคนรับผิดชอบครับมันเป็นความผิดพลาดของพวกเราด้วยเช่นเดียวกันพวกเราจะต้องแสดงปฏิกิริยามันเป็นเกมที่สำคัญครับผมคิดว่าพวกเราจำเป็นอย่างมากในปีนี้และผมก็คิดว่าพวกเราสามารถที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้ เดโก้ดีก็ได้ออกมาสนับสนุนชาบี้นะครับในที่ชาบี้ก็ออกบอกนะครับว่าถ้าหากนักเตะไม่เชื่อใจในตัวเขาเขาก็พร้อมที่จะรับผิดชอบครับและเดี๋ยวเขาก็จะลาออกไปเอง สาเหตุที่ทางด้าน barcelona นี่ไม่จัดการคว้าตัวจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับ จอร์แดนแฮนเดอร์สันนี่ถูกนำเสนอให้กับบาร์เซโลนานะครับก่อนที่สุดท้ายแล้วเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับทางด้านอาแจ็กซ์ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอัลเอติแฟกในซาอุแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ homesick ก็คิดถึงบ้านครับคิดถึงยุโรปสำหรับนักเตะมิดฟิลด์วัย 33 ปีต้องการอยากจะไปลุยในศึก football ยูโรด้วยนะครับกลัวว่าถ้าฟอร์มการเล่นของตัวเองไม่ดีและอยู่ห่างๆจากทางด้านเกเรตเซาเกตเนี่ยก็อาจจะทำให้เขานี่หลุดโผก็ได้ครับงั้นกลับมาเล่นในยุโรปดีกว่า มุนโดเดอพอร์ติโวนี่มีการระบุนะครับว่าเอเจนต์ของทางด้านเฮนเดอร์สันได้มีการเสนอเฮนโดนี่ให้กับทางด้านยูเวนตุส โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นมิวนิกรวมถึงทางด้าน barcelona ด้วยนี่เสนอให้นักทีมเหล่านี้ก่อนนะครับก่อนที่อาแจ็กซ์จะมาทีหลังด้วยเหตุผลที่ว่ามีการยื่นทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันให้กับบาร์เซโลนาพิจารณาก็เพราะบาร์ซ่านี่ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับแต่สุดท้ายแล้วบาร์เซโลนาปฏิเสธครับไม่เซ็นสัญญากับทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันอาแจ็กซ์จบด้วยการดึงนักเตะคนนี้เข้าสู่ทีมครับจ่ายค่า signing bonus ไป 1.5 ล้านยูโรนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยเน็ตๆนี่อยู่ที่ 3.2 ล้านยูโร แต่จริงๆแล้วยูเวนตุสนี่สามารถจะตกลงกับทางด้านอัลเอติแฟกได้ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับพวกเขายอมจ่าย 3.5 ล้านยูโรให้กับทางด้านอัลเอติแฟกแต่ว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับเขาไม่ต้องการอยากจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านยูเว่เขามองนะครับว่าที่ยูเว่นี่แหมมีการแข่งขันมากจนเกินไปแล้วอีกอย่างเขาต้องการที่อยากจะลงเล่นใกล้ๆเมืองแมนเชสเตอร์นะครับก็ ครอบครัวของเขานี่อยู่ที่แมนเชสเตอร์นะครับก็เลยเลือกไปอยู่ที่ทางด้านอาแจ็กซ์ครับ barcelona นี่ยังคงต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์อยู่นะครับก่อนหน้านี้นี่ก็มีข่าวครับว่าให้ความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านคารินฟิลิปด้วยแหมดูเหมือนว่ายิ่งยืดเยื้อไปเรื่อยๆนี่สุดท้ายแล้ว barcelona นี่น่าจะไม่ได้ใครนะครับในตลาดการซื้อขายรอบนี้ ส่วนค่ำคืนนี้นะครับเรอัลมาดริดนี่มีคิวลงสนามพบกับทางด้านอัลเมเรีย นี่ต้องบอกนะครับว่าเป็นเกมที่จะต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้ครับหลังจากที่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แพ้ให้กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดตกรอบนะครับในบอลถ้วยครับตอนนี้ก็เหลือแค่ทางด้านลาลีก้านะครับกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฤดูกาลนี้นี่ทางด้านเรอัลมาดริดแพ้ไป2เกมนะครับในลาลีก้าเกมหนึ่งนะครับแล้วก็ในบอลโคปาเดเลแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดแค่ทีมเดียวเท่านั้นด้วยทั้ง2เกมเนี่ย แล้วเสียประตูให้กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดเยอะมากนะครับ3เกมที่เจอกันมานี่ เกมนี้เป็นจังหวะครับที่จะต้องเรียกความมั่นใจกลับคืนมาให้ได้ครับนักเตะหลายๆคนนี่เกมที่เจอกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดฟอร์มนี่อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยรวมนี่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าฝั่งของแอตเลติโกมาดริดนี่พวกเขาทำผลงานได้ดีกว่าเท่านั้นต้องชมทางด้านแอตเลติโกมาดริดครับเกมดังกล่าว เกมนี้มาเจอกับทางด้านอัลมาเรียครับอัลมาเรียนี่ลงเล่นมาแล้วทั้งหมด20 เกมพวกเขายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับมีอยู่6คะแนนครับอยู่บ๊วยเสียไปแล้วถึง43ประตูในขณะที่เรอัลมาดริดครับฤดูกาลนี้นี่ในศึกลาลีกาพวกเขากดไปแล้ว40ลูกครับมีอยู่48คะแนนแต่ถ้าดูตรงนี้นี่ถ้าหากทางด้านเรอัลมาดริดไม่สามารถจะยิงได้สัก 3-4 ลูกนี่แสดงว่าประสบกับความล้มเหลวนะครับเนี่ย อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีคนมองกันนะครับก็คือผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นใครครับระหว่างทางด้านเกป้ากับแอนเดรลูนิน ทางด้านคาร์โลอันเชล็อตติออกมาบอกนะครับว่าในศึกลาลีก้านี่เขาจะให้ทางด้านเกป้าครับกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นทางด้านเกป้าเนี่ยครับที่ว่าได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมดังกล่าว เสียตัวจริงนะครับของทางด้านเรอัลมาดริดก็คาดว่าจะเป็นเกป้านะครับเมนดี้นาโชรูดิเกอร์แล้วก็ทางด้านคาบาคาวครับหมายถึงว่ารูดิเกอร์จะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะแต่ว่ามันก็ไม่มีใครอีกแล้วนะครับที่จะมาลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ในเวลานี้ครับนอกจากว่าจะถอยทางด้านชูเอเมนี่ลงมาเล่นในตำแหน่งนี้ครับแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นทางด้านรูดิเกอร์เหมือนเดิม ตรงกลางครับก็คงจะให้ทางด้านเฟเดริโกบาลบาเด้นะครับโทนี่โครสแล้วก็ชูเอเมนี่ครับแต่รุกเหมือนเดิมนะครับมีจูดเบลลิงแฮมโรดริโก้แล้วก็ทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ เกมนี้นี่ คือถ้ายิงได้สัก2ลูกเนี่ยถือว่าเสมอตัวแล้วและสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดครับ7เกมหลังสุดที่เจอกับทางด้านอัลมาเรียลงเล่นในบ้านในทุกการแข่งขันเรอัลมาดริดยิงได้อย่างน้อย3ประตูนะครับ เกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันนี่เรอัลมาดริดบุกไปชนะอัลมาเรียได้ถึง3-1คาร์โลอันเชล็อตตินี่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับว่าจากนี้ไปนี่มันไม่มีโคปาเดเลแล้วนะครับกลางสัปดาห์ไม่มีโคปาเดเลแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราครับส่วนปัญหานักเตะมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมไหมไม่มีครับก็มีเฉพาะนักเตะที่เจ็บอยู่แล้วครับนักเตะที่เหลือทุกคนสมบูรณ์ดี ก็ตกรอบไปแล้วครับก็ไม่รู้ทำยังไงครับอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปครับก็ยึดอยู่กับปัจจุบันนะครับกับอนาคตก็ทุ่มเทสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างครับในลาลีกาและก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป ที่อังกฤษนะครับก็มีคู่จ่าฝูงครับลิเวอร์พูลออกไปเยือนทางด้านบอร์นมัธ ลิเวอร์พูลนี่ก็ไม่มีนักเตะสำคัญหลายคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์อาการบาดเจ็บล่าสุดนี่ถือว่าโชคดีนะครับก็ไม่สามารถจะลงช่วยทีมชาติอียิปต์ได้แค่2เกมครับเพราะฉะนั้นถ้าหากทีมชาติอียิปต์ดีสามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้รอบน็อกเอาท์ได้นี่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็น่าที่จะกลับมาช่วยทีมได้ครับนอกเหนือจากนั้นก็มีทางด้านวัตรุเอนโดนะครับที่รับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นอยู่ในเวลานี้นักเตะที่ปัญหาอาการบาดเจ็บหลายๆคนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านโซบอสไลครับปาเชติซิมิคาสนะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดี้โรเบอร์สันเทียโกอัลคันทาราโจเอลมาติฟวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะลงสนามได้แต่ขุมกำลังที่เหลือของทางด้านลิเวอร์พูลนี่แม่ก็ล้วนแล้วแต่น่ากลัวนะครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็นำเป็นอันดับที่1อยู่นะครับมีอยู่45คะแนนในที่บอร์นมัธครับมีอยู่25คะแนน นักเตะที่น่ากลัวของทางด้านบอร์นมัธนี่ก็ต้องยกให้กับทางด้านโซรันเก้นะครับศูนย์หน้าฟอร์มฮอตของพวกเขา บอร์นมัธนี่เล่นกันเป็นทีมนะครับนักเตะนี่ขยันวิ่งกันทุกคนครับเรียกว่าวิ่งไม่มีหยุดครับเสียงนกหวีดไม่ดังนี่พวกเขาไม่หยุดวิ่งแน่นอนนะครับโซลันเก้ในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วถึง12ประตูนะครับน้อยกว่าโมซาลาห์แค่2ลูก เกมนี้นี่คือลิเวอร์พูลนี่โอกาสเหนือกว่านะครับแต่ว่าต้องระวังทางด้านโซลันเก้ดีๆครับถ้าหากโอกาสมานี่เขาเปี้ยงปิดบัญชีแน่นอนนะครับศูนย์หน้าฟอร์มฮอตอย่างเขาเนี่ยตอนนี้แหมเรียกว่าอย่าปล่อยให้มีพื้นที่นะหายแน่นอนครับ สื่อมวลนอกนี่มองว่าทางด้านลิเวอร์พูลนะครับน่าที่จะสามารถเอาชนะบอร์นมัธไปได้แบบหวุดหวิดครับ3-2ช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมานี่ลิเวอร์พูลก็เอาชนะบอร์นมัธเวลาลงเล่นในบ้านไปได้นะครับ3-1เกมนี้ดีก็น่าจะเป็นอีกเกมครับที่ลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะไปได้ในศึก football คาราบาวครับนะครับลิเวอร์พูลก็บุกมาชนะบอร์นมัธไปแล้วนะครับที่สนามแห่งนี้แหละครับ2-1ก็เลยมองนะครับว่าเกมนี้น่าจะจบลงด้วยชัยชนะของทางด้านลิเวอร์พูลครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ